เจ้าคือผู้ใด
ตอนนี้ข้างนอกกำลังลือกันว่า องค์รัชทายาทโชคไม่ดี แล้วยังบอกว่าคุณหนูมีอำนาจมาก มีกองกำลังที่มั่นคงของตนเอง แล้วยังมีความแค้นกับสกุลหาน บอกว่าต้าจิ้งอาจจะต้องเปลี่ยนไป เขาเอาแต่พูดเหลวไหล
คุณหนู คุณหนู
มีเรื่องอะไรกัน
องค์รัชทายาทกลับมาแล้วเจ้าค่ะ
ฮะ เขาอยู่ที่ใดรีบพาข้าไปหาเขาที
อยู่ที่เขาฝูหลิงเจ้าค่ะ แต่คุณหนูเจ้าค่ะ ข้าได้ยินนายท่านสกุลตี้บอกว่า องค์รัชทายาทไม่อยากพบท่าน
จะพบข้าหรือไม่เขาไม่มีอำนาจตัดสินใจ
คุณหนู ท่านว่าอย่างนี้ดีหรือไม่
ย้วนฉิน สีหน้าข้าดูไม่ค่อยดีใช่ไหมซีดเซียวยิ่งนัก แล้วยังผมนี้อีก
ไม่หรอกเจ้าค่ะ คุณหนูนั้นงดงามสะกดใจเสมอ
เฮ้ย แต่ละคน ต่างไม่รู้จักเด็กจากผู้ใหญ่ เฮ้ย ท่านกลับมาตั้งหลายวันแล้ว ไม่อยากไปเจอนางจริงเหรอ
สิบสามในสิบสอง ผู้อาวุโส ท่านแพ้แล้ว
แพ้แล้วเหรอ เอ๊ะ ไม่ได้นะไม่ได้ ข้าต้องลงใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ผู้อาวุโส ท่านเล่นหมากหวนคืนกับคนตาบอดดูไม่ซื่อตรงเลยนะ
ถือว่าท่านชนะดีหรือไม่ คงไม่ใช่เพราะท่านตาบอดก็เลย ไม่ยอมไปเจอนางหรอกนะ หานเย่ นางไม่ใช่คนที่มองแต่ภายนอกซะหน่อย เหตุใดท่านถึงได้เหมือนกับคนพวกนั้น ที่ยึดติดกับเรื่องพวกนี้
มีบางอย่างที่ท่านยังไม่รู้ ตอนนั้นที่นางเข้ามาเมืองหลวงเพราะหน้าตาอันหล่อเหลาของข้าเนอะ ระหว่างข้ากับนาง ถูกคั่นกลางด้วยเรื่องราวมากมาย ยิ่งไปกว่านั้นสถานการณ์ในตอนนี้ยังไม่แน่นอนหากเจอนาง มีแต่จะทำให้นางต้องพัวพันกับเรื่องถูกผิด ผู้ใด เจ้าคือผู้ใด
อ๋อ องค์รัชทายาทเนื่องจากข้าน้อยไม่อาจขึ้นเขามารับใช้ท่านได้บ่อยๆดังนั้นนายท่านตี้จึงตั้งใจส่งคนผู้หนึ่งมา
ผู้อาวุโส นางเป็นคนของท่านเหรอ
ใช่ ข้าพาสาวใช้ผู้นี้มา เร็วสิ ไปชงชามาใหม่เร็ว